สวัสดีค่ะ นิสาพรบอนสีนะคะ กลับมาพบกันกับไม้สวยๆอีกเช่นเคยจ้า คลิปนี้ถ่ายลงไว้วันศุกร์ที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์นะคะ แพ็คจัดส่งให้พรุ่งนี้นะ ส่งให้แต่เช้าเลย จัดส่งให้วันเสาร์ที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ ของจะถึงมือลูกค้าประมาณวันอาทิตย์จันทร์หรืออังคารไม่เกินนี้นะคะ แพ็คแบบ อ่า แพ็คแพ็คให้อย่างดี วี ไอ พี ทุกต้นนะคะ แล้วก็แพ็คส่งปอนอ อี เอ็ม เอส นะจ๊ะ แล้วก็วันจันทร์นี้มันจะเป็นวันหยุดใช่ไหม แต่ลูกค้าไม่ต้องกังวลนะคะ เป็นวันชดเชยวันมาค่ะ คือเบื้องหน้าเขาไม่เปิดรับของ แต่เบื้องหลังนะคะ เขาจ่ายของตลอดทุกวันนะคะ เพราะฉะนั้นวันจันทร์ต่อให้เป็นวันหยุดเขาก็นำจ่ายนะคะ แม่ค้าก็คร่าวๆให้ประมาณนี้เลย ก็ของจะถึงมือลูกค้าก็คือวันอาทิตย์จันทร์หรืออังคารไม่เกินนี้นะคะ ลูกค้าทางภาคใต้น่ะจะถึงประมาณวันจันทร์อังคาร แต่ลูกค้าถ้าอยู่ใกล้ๆเคียงกับแม่ค้า แม่ค้าอยู่จังหวัดเพชรบูรณ์เนาะ มันก็จะถึงประมาณวันอาทิตย์วันจันทร์โดยประมาณนะคะ คลิปนี้จะเป็นโปรเคลียร์ตู้นะ ค่าส่งเหมาเหมาห้าสิบบาทนะคะ แม่ค้าขอขั้นต่ำสามต้นขึ้นไป แม่ค้าจัดส่งให้นะคะ เพราะว่าไม้เริ่มต้นที่ราคา สามสิบบาทเท่านั้นนะคะ แม่ค้าขอสามต้นขึ้นไปจัดส่งให้ แล้วก็พิเศษถ้าใครซื้อครบถึงห้าต้นนะคะ แม่ค้าแถมฟรีให้หนึ่งต้น ก็คือเลือกแถมต้นแถมในคลิปเอาได้เลยนะคะ ถ้าเอาไม่ถึงห้าก็ขอแค่ขอขั้นต่ำสามต้นนะ แต่ถ้าเอาถึงห้าลูกค้าได้ต้นแถมไปด้วยเลือกเอาเองในคลิปได้เลยนะคะ ค่าส่งทดไว้ในใจเหมาเหมาห้าสิบบาทนะคะ รับกี่ต้นก็ค่าส่งเหมาห้าสิบบาท อ่าเดี๋ยวเราก่อนที่จะดูบอนสีเนาะ เดี๋ยวแม่ค้าพาไปดูใบกัมปูก่อนนะคะ ใบกัมปูมีจำหน่ายตลอดนะคะ ลูกค้าสามารถสั่งได้นะ ไม้ไม่โต หลอดไม่แทง ทิ้งใบ ไม่โต เน่า หัวเน่า รากเน่า อะไรก็แล้วแต่นะคะ ปัจจัยสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือวัสดุอุปกรณ์การปลูกนะคะ แม่ค้าเน้นอยากให้ใช้เป็นใบก้ามปูนะคะ ลักษณะหยาบๆแบบนี้เลย อย่าไปใช้ที่มันละเอียดหรือมันป่นเกินไปนะคะ บางครั้งที่เราไปซื้อแบบสำเร็จรูปอะมันละเอียดมา เขาผสมขุยมะพร้าวมา เขาผสมดินมา เขาผสมแกลบมาตัวนั้นน่ะ มันทำให้ดินแน่นไวนะคะ เพราะฉะนั้นอยากให้ใช้ตัวนี้ หรือเอาตัวนี้ไปผสมกับดินตัวนั้นก็ได้ ในอัตราหนึ่ง ในอัตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่งนะคะ หรือใครจะใช้แบบนี้ล้วนๆเลยก็ได้ ทางสวนแม่ค้า ก็ใช้แบบนี้ล้วนๆนะคะ เอ่อ ไม้มันจะโตดีนะคะ แตกใบไว รากเดินดี รากทะลุกระถางดี แล้วก็เอ่อไม่เน่านะคะ รากมันเดินได้ดี รากเขาจะขาวอวบเลยแหละ ดินมันไม่แน่นจนเกินไปนะคะ ก็บรรจุแบบนี้หนึ่งแพ็คหนึ่งกิโล แบบนี้คือหนึ่งกิโลนะคะ ในหนึ่งกล่องจะบรรจุให้ทั้งหมดห้าแพ็ค แบบนี้ห้าแพ็คนะคะ โอนอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบบาท ปลายทางอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาท ปลายทางถ้ารับสิบโลจะอยู่ที่สามร้อยบาทนะคะ อันนี้ตัวอย่างนี้คือแพ็คละหนึ่งกิโลนะ เวลาส่งก็คือหนึ่งเซตหนึ่งกล่องมีห้าแพ็คคือห้ากิโลนะคะ ราคาตามที่แจ้งไปรวมส่งแล้วเรียบร้อย ใครไม่เข้าใจตรงไหนสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ โทรได้เลย ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า หนึ่ง เก้า สี่ เก้า แปด แปด โทรได้ แอดไลน์ได้ สแกน คิว อาร์ Code ไลน์ตรงนี้ก็ได้นะคะ หรือใครยัง ยังไม่สะดวกก็กดติดตามแม่ค้าก่อนก็ได้ สะดวกแล้วเมื่อไหร่ก็ค่อยโทรมาลองใช้ลองสั่งซื้อกับแม่ค้าได้นะคะ ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า หนึ่ง เก้า สี่ เก้า แปด แปด นะ โทรได้ สั่งใบก้ามปูได้ สั่งบอนสีได้ ไม่สั่งบอนสีไม่เป็นไร สั่งแต่ใบก้ามปูก็ได้ ลูกค้าใหม่บังเอิญแวะเวียนผ่านเข้ามา ถ้าเราเจอกันเป็นครั้งแรก ฝากกดติดตามช่องของแม่ค้าไว้ด้วยนะ มีไม้สวยๆ โปรโมชั่นดีๆ เวียนสลับสับเปลี่ยนมาให้ลูกค้าได้เลือกช็อป ได้สะสมกันอยู่เสมอนะคะ ไม้ตัวใหม่ ไม้ตัวเก่าตัวแรใดๆแม่ค้าก็พยายามสรรหามาให้นะจ๊ะ อ่ะ กลับมาที่บอนสีนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าคลิปนี้เคลียร์ตู้ให้ราคาพิเศษมีอะไรบ้าง อย่าลืมนะ ทดไว้ในใจค่าส่ง ห้าสิบบาท ห้าสิบบาทนี้ทดไว้ในใจก่อนนะคะ ซี เอฟ แม่ค้าขอสามต้นขึ้นไปจัดส่งให้นะคะ แต่ถ้าลูกค้าถูกใจได้ถึงห้าต้น แถมให้อีกหนึ่งต้นจ้ะ เลือกต้นแถมในคลิปได้เลยนะคะ ตามนี้นะ ไปดูบอนสีกันว่ามีอะไรบ้าง กระถางสี่นิ้วทั้งหมดนะคะ แต่ว่าฟอร์มมันล้นกระถางสี่หมดแล้ว รากทะลุหมดแล้วนะคะ เนี่ยไป up size กระถางได้เลยเห็นไหม รากขาวอวบทะลุกระถางรากเดินดี ถ้ารากเดินดีมันก็แตกหลอดไวโตไวนะคะ ถ้ารากมันเดินไม่ดีนินมันดินมันแน่นเกินไปนะคะ รากมันก็จะเน่า หัวมันก็จะเน่า มันไปหาสารอาหารไม่ได้ไงจ๊ะ มันก็จะแน่นเกินไปเนาะ เพราะฉะนั้นถ้าอยากลองปรับเปลี่ยน เอาลองไปใช้ดูค่ะ ราคาย่อมเยารวมส่งให้แล้วทั้งหมดนะคะ ต้นนี้นะมีชื่อว่าสาวารินนะคะ สาวารินเอาไปต้นละสามสิบบาทนะคะ สาวารินมีอยู่ไม่มากนะ ในคลิปเอาขึ้นมาหก ก็มีนอกคลิปได้อีกสักประมาณ น่า น่าจะอีกประมาณหกนะคะ สาวาริน ใครจะไปเลี้ยงเป็นฟอร์มกอก็ได้นะคะ ขั้นต่ำขอสามต้นขึ้นไปนะแม่ค้าจะส่งให้ก็คือรวมชื่อได้นะ ไม่จำเป็นต้องชนิดเดียวสามต้นนะคะ ก็คือต้นอะไรก็ได้รวมกันสามต้นขึ้นไป แต่ถ้าได้ถึงห้าต้นแม่ค้าแถมให้อีกต้นก็เลือกต้นแถมในคลิปไปเลยนะคะ ค่าส่งเหมาเหมาห้าสิบบาทเท่านั้น อ่ะ มีสาวาริน คลิปนี้แม่ค้าขอสงวนสิทธิ์ในการเลือกต้นเด้อนะคะ ขอแค่ชื่อบอนมานะ เดี๋ยวแม่ค้าก็ทำการจัดให้เลย เพราะมันเป็นไม้กัดสีเนาะ มันหน้าไม้เดียวกันหมดนะคะ ไม่ได้ปักเลขให้เหมือนไม้กระถางห้านิ้วหกนิ้ว อันนั้นคือเป็นไม้ด่าง นะคะ เป็นไม้ด่างไม้ต้นใหญ่แม่ค้าก็ทำการปักเลขให้เลือกได้นะ ขอลูกค้าเข้าใจแม่ค้าด้วย เพราะเวลาขายไม้กระถางแบบเนี้ย ขายโปรเคลียร์ตู้อย่างเงี้ยมันเป็นจำนวนเยอะๆนะคะ แม่ค้าต้องใช้เวลาในการแพ็คนะ จะมาว่าเลือกต้นนี้ต้นนั้นมันก็จะทำเป็นการเสียเวลาเนาะ เพราะฉะนั้นก็ขอแค่ชื่อบอนละกันนะคะ ไม้ต้นละสามสิบบาทห้าสิบบาทเองลูกค้า แจ้งแค่ชื่อบอนนะ เอากี่ต้นอย่างเงี้ย เอาชื่อต้นนี้เอากี่ต้น เอาอะไรบ้างแค่นี้ประมาณนี้พอเลย เดี๋ยวแม่ค้าจัดให้นะคะ อันนี้สาวาลินนะสามสิบบาท ด้านหลังตรงนี้นะจ๊ะ ชื่อว่า Christmas Eve นะคะ Christmas Eve นี่หน้าแดงๆแบบนี้ โตขึ้นกระดูกเขานูนแดงขึ้นมานะคะ เป็นใบแดงๆเหมือนต้นคริสต์มาสที่ที่เคยปลูกกัน เป็นไม้ประดับอะเนาะ อ่า ตัวนี้ก็มีชื่อว่า Christmas Eve นะคะ เป็นบอนสีนะ โตขึ้นสวยจ้ะ งานกระดูกเขาจะนูนเด่นขึ้นมาใบสีแดง เอาไปกระถางละห้าสิบบาทนะคะ Christmas Eve แล้วก็ด้านหลังตรงนี้มีชื่อว่าองค์หญิงอนัญญานะจ๊ะ เอาไปห้าสิบบาทเช่นเดียวกัน เปิดด่างมาแล้วแบบนี้นะจ๊ะ มีอยู่สามต้นค่ะ ฝั่งนี้นะคะ เป็นฉัตรทินกรนะคะ ฉัตรทินกรนี่ทั้งแถบเลย ใบกลมๆออกเปิดๆด่างๆแบบนี้นะจ๊ะ ฉัตรทินกรเอาไปห้าสิบบาทนะคะ ไซส์กระถางสี่นิ้วทั้งหมดนะ นี่จ้ะ ไซส์ประมาณนี้ อ่ะ มีสูงบ้างเตี้ยบ้าง แต่ใบสมบูรณ์สวยงามนะคะ รากทะลุกระถางแล้ว ไป up size กระถางเอาลูกค้า ห้าสิบบาทนะคะ ฉัตรทินกรจ้ะ ด้านหลังตรงนี้มีชื่อว่าม่วงมหาการ โตขึ้นสวยมาก เป็นไม้ที่เม็ดใหญ่กระดูกดำ ใบใหญ่นะคะ สวย โตขึ้นยิ่งโตยิ่งสวย ม่วงมหาการ เอาไปห้าสิบบาทเช่นเดียวกันนะคะ มีจำนวนอยู่นะ ม่วงมหาการรับไปเลี้ยงเป็นฟอร์มกอได้เลย ด้านหลังตรงนี้นะคะ มีชื่อว่าคุณหญิงทองม้วน คุณหญิงทองม้วนแม่ค้าขออยู่ที่หกสิบบาทนะคะ คุณหญิงทองม้วนหกสิบบาทนะ ไม้ตัวนี้นะคะ เหมาะกับการไปเลี้ยงเป็นฟอร์มกอ เพราะว่าเวลาโตขึ้นลักษณะใบเขามันจะม้วนเข้าไป มันจะดูไม่เป็นพุ่มเป็นกอ เพราะฉะนั้นเอาไปอัดไปเลี้ยงด้วยกันเป็นฟอร์มกอได้เลย สามต้น ห้าต้น หกต้นอย่างนี้นะจ๊ะ เป็นไม้นี่ฟอร์มประมาณนี้ นี่นะคะ คุณหญิงทองม้วนนะคะ หกสิบบาท กระถางสี่นิ้วนะ ใบกำลังม้วนๆคอดๆเลยสวยมาก ทองม้วนหกสิบ แล้วก็ฝั่งนี้ อันนี้ฉัตรทินกรไปแล้ว ฝั่งนี้เป็นกระบี่นายร้อยนะคะ กระบี่นายร้อย ใช่ไหม ถ้าจำไม่ผิดนะคะ นี่จ้ะ ด่างแบบนี้เลย สวยๆแบบนี้เลย ด่างขาวด่างเหลืองนะคะ เอาไป เอาไปต้นละสามสิบบาทนะ ให้ไปที่สามสิบบาทนี้รากทะลุและ ไป up size กระถางได้เลยนะ ออกเป็นใบหอกแบบนี้นะคะ สามสิบบาทกระบี่นายร้อยจ้า มีอยู่หก ประมาณสิบต้น มีนอกคลิปอีกนะคะ มีสักประมาณสิบต้น ด่างสวยๆแบบนี้เลย ต่อมาด้านหลังตรงนี้ชื่อว่ามณีสัตบันนะจ๊ะ หน้าออกชมพูแบบนี้นะ เขาจะเป็น บางใบเขาก็จะออกเป็นพื้นเขียว ด่างชมพูด่างขาว บางใบก็พื้นชมพูด่างขาวก็มีนะคะ ให้เป็นไซส์หน้าประมาณนี้เลย ไซส์นี้นะ ประมาณนี้เลย สามสิบบาท มณีสัตบันนะคะ สามสิบบาท ไปเลี้ยงเป็นฟอร์มกอได้นะ ยังมีอยู่นะคะ ก่อนที่จะหมดรุ่นนะ ราคาพิเศษสุดๆ หน้าอมชมพูสวยๆแบบนี้เลย มณีสัตบันนะคะ สามสิบบาท ด้านหลังตรงนี้จะมีชื่อว่าดอนเจดีนะคะ ตัวนี้เป็นไม้ไม้งานกระดูกนะคะ ดอนเจดี ยิ่งโตขึ้นพื้นเขาจะออกเป็นสีขาว กระดูกเขียวนะคะ สวยมากนะ ดอนเจดีนะคะ ตัวนี้ให้อยู่ที่ ห้าสิบบาทนะคะ ห้าสิบบาท ดอนเจดี ยิ่งโตยิ่งสวยไหม อันนี้ก็เริ่ม ก็เริ่มจะแบบใบใหม่แทงออกมาพื้นเขาก็จะเป็นสีขาว พื้นที่สีขาวมากขึ้นนะคะ ลายกระดูกเขาก็จะขึ้นมากขึ้นพอโตขึ้นพื้นที่จะสีขาวค่อนข้างที่จะบริสุทธิ์เลย แล้วก็เป็นลวดลายกระดูกสีเขียว เป็นงานกระดูกสวยมากนะ ดอนเจดีเลี้ยงง่ายโตไวนะคะ ต้นนี้ ห้าสิบบาทเท่านั้น ด้านหลังตรงนี้จ้ะ มีชื่อว่า ทิพวารี นะคะ ทิพวารีนี่ ทิพวารีนะคะ เอาไป สามสิบบาทนะคะ ไซส์นี้เลยนะคะ ผ่ามาจากดารานพรัตน์นี่แหละยังไม่ด่างนะคะ เขาก็มีอีกชื่อหนึ่งว่าทิพวารีนะ เอาไป สามสิบบาทเช่นเดียวกันนะคะ ไปอัดเป็นฟอร์มกอสวยๆเลย ต่อให้ไม่ด่างเขาก็สวย เป็นไม้พุ่มเตี้ย เป็นไม้คอมแพคนะคะ เป็นไม้ที่ไม่ยืดไม่โย่งนะคะ เลี้ยงเอาไว้อัดเป็นกอแน่นๆเลย ประดับตามมุมสวนต่างๆได้นะ ใส่กับกระถางสีขาวนะ ตัดๆกันหน่อยนะคะ อัดรวมกันเป็นฟอร์มกอ เขาก็จะเป็นกระพุ่มแน่นๆขึ้นมาเลยสวยมากจ้ะ สามสิบบาทเท่านั้นนะคะ ต่อมาทางด้านนี้เป็นบอนกาบ มีอยู่สี่กระถางเนาะ มีอยู่สี่กระถางนะคะ ชื่อว่ามู่หลาน เป็นบอนกาบนะคะ มีชื่อว่ามู่หลานเนาะ โตขึ้นนะคะ ก็จะเป็นพื้นสีขาวบริสุทธิ์แบบนี้เลยนะคะ ออกชมพูเล็กๆนะคะ พื้นใบจะอมชมพูเล็กๆ ชอบแดดนะคะ ตัวนี้ถ้าเจอแดดหน่อยก็จะ กัดหน้าชมพูขึ้นนะคะ แดดแต่ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะลูกค้านะ ใต้สแลนนะคะ ใต้สแลนสัก เจ็ดสิบเปอร์ หกสิบเปอร์ อะไรอย่างนี้ได้นะคะ มูหลานเอาไป ห้าสิบบาทนะ มีอยู่สี่ต้นนะคะ เป็นบอนกาบ ชื่อว่ามูหลานจ้ะ ต่อมาด้านนี้นะคะ ปราสาททอง ปราสาททองมีอยู่สามต้นนะคะ เอาไปห้าสิบบาท ต้นใหญ่ๆโตๆแบบนี้เลยนะ มันก็คือเศรษฐีเงินล้านนั่นแหละ มันยังไม่ด่าง นะคะ ค่าเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าปราสาททองนะ เอาไปห้าสิบบาท มีอยู่สามต้นนะคะ ต้นใหญ่อยู่ เออ นี่จ้ะ ต้นใหญ่อยู่จ้ะ นี่นะจ๊ะ เลือกเอานะ มีแค่สามต้นจ้ะ แล้วก็ด้านหลังสุดท้ายของเราตรงนี้มีชื่อว่าคุ้มทรัพย์ นะคะ คุ้มทรัพย์นะ น่าจะออกแดงๆแบบนี้ นะคะ ไม่เหมือนกันนะ ดูดีๆไม่เหมือนกัน ตัวนี้มีชื่อว่าคุ้มทรัพย์นะคะ โตขึ้นเขาก็จะมีลายกระดูกที่ใหญ่ขึ้น นี่ อันนี้ใบโตขึ้นกระดูกก็จะออกเขียวขึ้น เห็นไหมจ๊ะ พื้นใบจะออกสีแดง สวยนะจ๊ะ สวยนะจ๊ะ โตขึ้นสวยนะจ๊ะ คุ้มทรัพย์นะ คุ้มทรัพย์ก็ให้ไปที่ ห้าสิบบาทเช่นเดียวกันนะคะ มีอยู่นะ มีจำนวนอยู่ก็รับกี่ต้นแจ้งแม่ค้าได้เลย ซี เอฟ ขั้นต่ำแม่ค้าขอสามต้นขึ้นไปจัดส่งให้นะคะ เพราะแม่ค้ามีบริการปลายทางให้ด้วยนะ กว่าของจะถึงนะคะ แม่ค้าก็โดนหักหักหลายขั้นตอนอยู่นะ เพราะฉะนั้นขอสามต้นขึ้นไป เพราะไม้มันเริ่มต้น สามสิบบาทเท่านั้นลูกค้า สามต้นขึ้นไปจัดส่งให้ค่าส่งเหมาเหมาห้าสิบบาท แต่ถ้าใครสุถูกใจห้าต้นขึ้นไปนะคะ ถูกใจครบห้าต้นแถมให้เลยหนึ่งต้น เลือกต้นแถมในคลิปเอาได้เลย ค่าส่งเหมาเหมาห้าสิบบาทเช่นเดียวกันนะคะ มีปลายทางนะคะ สะดวกโอนหรือปลายทางแจ้งแม่ค้าได้เลย ใครมีเฟซทักเฟซจ้ะ ใครมีไลน์ทักไลน์ ใครไม่มีเฟซไม่มีไลน์โทรมาได้เลยแม่ค้าจด สามารถจดได้ลูกค้าต้องการอะไรที่อยู่เบอร์โทรแม่ค้าจดได้หมดนะคะ ไม่มีปัญหาในการ ซี เอฟ บอนนะคะ ไม่มีปัญหาสำหรับคนรักบอนสีอย่างเรา ฉันไม่ได้เล่นโซเชียลอ่ะ ไม่มีหรอก Facebook ไม่มีหรอกไลน์ โทรมานะคะ โทรมา เราสามารถคุยกันได้ ถ้าแม่ค้าติดสายอยู่หรือบังเอิญไม่ได้รับนะคะ เดี๋ยวแม่ค้าโทรกลับหรือลูกค้าโทรหาแม่ค้าอีกทีก็ได้ เพราะแม่ค้าคนเดียวเนาะ คนเดียวตอบแชททุกช่องทางเลย บางทีติดสายทาง Facebook อยู่ ติดสายทาง ไลน์ อยู่ หรือติดสายทางเบอร์หลักอยู่อย่างเงี้ยนะคะ แม่ค้าต้องคุยไปทีละสายเนาะ เพราะฉะนั้นใจเย็นๆนะ ถ้าเอาให้เร็วอ่ะลูกค้าทัก ไลน์ มา ถ้าใครมี ไลน์ เนาะ พิมพ์มาไว้เลยความต้องการว่าต้องการอันนี้นี่นี่อะไรกี่ต้น หรือเขียนมาก็ได้ใส่กระดาษ แล้วก็ถ่ายรูปมาก็ได้ หรือว่า บันทึกเสียงก็ได้ พิมพ์ไม่เป็นเขียนไม่เป็นบันทึกเสียงก็ได้ก็ส่งมา เอาแบบว่าทีเดียวเสร็จสรรพให้จบเลยแม่ค้าจะได้สรุปยอดให้นะ เพราะถ้ามัวรอแม่ค้าตอบเดี๋ยวมันจะใช้เวลานานนะ บางทีพิมพ์มาต้องการบอนสีค่ะ แล้วก็เงียบต้องรอแม่ค้าตอบก่อนอย่างเงี้ย ลูกค้าไล่มาเลยไล่รายละเอียดยาวๆมาเลยนะคะ เราจะได้บอนไวขึ้นนะ เพราะกว่าจะรอพิมพ์ตอบแม่ค้าตอบหลายคนไงนะคะ มันจะได้ไวขึ้นจ้ะ แล้วเดี๋ยวแม่ค้าเห็นข้อความปุ๊บก็ทำการสรุปยอดให้ได้เลย ต้นไหนมีต้นไหนหมดก็แจ้งกันได้เลยนะจ๊ะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะคะ สวยเนาะ ไปอยู่ด้วยกันเป็นหมู่คณะอย่างนี้สวยเนาะ ค่ะ เช่นเคยจ้า มีความสุข สนุกไปกับการเลี้ยงบอนสีนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้ะ สวัสดีค่ะ